ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกับผมเลยนะวันนี้อยู่ในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับผม ฮ่าโอเค วันนี้เราก็มาอยู่กับ ตู้กาชากันนะครับผมกับ ปู่ยามะหรือว่ายามาโตะเกนริวไซนะครับผมลิ้นพันนิดหน่อยก็โอเค ผมก็เตรียมหยกเอาไว้ กับส่งฟรีเอาไว้สำหรับแกโดยเฉพาะเพราะก็รู้ว่าค่อนข้างชอบ ถึงคนอื่นจะบอกว่าโกะขาวดีกว่าไอ้งูกูไม่สนกูเอาปู่ เสือก <laughs> โอเคครับเราก็จะไม่พูดมากแล้วก็จะเปิดเลยโอเคตามนั้น แต่เราจะได้กี่ดาวไม่รู้นะแต่ผมว่าผมก็เล็งไว้4ดาว ปลดล็อกความสามารถถึงที่สุด โอเคงั้นก็เรามาเริ่มจากสุ่มฟรีกันก่อน เราก็คงไม่หวังอะไรมาก โอเค ไปแล้วทีนี้เราก็ไป10ครั้งกันเลย เราต้องรีรอเลยมาก ได้ปูถ้าจะการันตีได้ปูก็ประมาณ 5-6 รอบนะถ้าจะไม่ผิด ได้ปู2ดาว
俺に力を貸してくれよ。
แซก ลูเคีย โอ้ ตัวอะไรเต็มหมดเลยวะ
2番隊副隊長。
โอเคต่อเลยจ้ะ
はい、まゆり様。
โอเค ได้เรื่อยๆนะครับได้เรื่อยๆเกมนี้เน้นเศษ ก็ไม่น่าเกลียดนะ ก็ถือว่ามันได้แน่ๆไม่เหมือนบางเกมนี่ต้องแบบ สมัครสุ่มได้คุย โอเคเรื่อยๆเฮ้ยอ๋อ ตัวนี้ไม่มีด้วยก็โอเคเลยได้มา เหมือนเป็นแท้งนะโอเค ก็มานี่เลยครับผม โอเค เศษปูนะครับผม500นี่เราได้2ดาวแล้ว เป๊ะๆเลย ได้ง่ายยังไม่ยากนะ ได้ละ2ดาว เดี๋ยวเราดูว่าการที่จะอัพดาวลุงนี่เราต้องอัพยังไง ปู่ก็อยู่ล่างๆนะโอเค อัพดาว ขั้นแรกใช้มัน40นะ โอเคเรามีอยู่ 4.39 ก็สุ่มเพิ่มมา สุ่มเพิ่มปูกันเลย ไปครับ10ครั้งแรก เราทำ4ดาวกัน ความฝันต้องมาถึงสิ
はい、まゆり様。
โอเค ต่อ อย่าย่อท้อ ยกตัวเกมมาขนาดนี้ต้องใช้หมด <laughs> ปู
はい、シャングル。
冗談じゃないっすよ。俺は2番隊副隊長っすよ。
มา รำคาญไอ้สัตว์ น่าเสียดายในของพวกนี้มันไม่มีเศษซันงีสึกเลยพวกนี้แต่ก็ไม่เป็นไร
波動の中一綴り雷電。
เราทำทุกอย่างเพื่อปู่ เดี๋ยวลองสุ่มอีกครั้งนะเราไปดูเศษดูว่ามันครบหรือเปล่า
人的釈節
ตัวนี้มีแล้ว ก็ได้มา 50เศษ
スズメバチ。
โอเค โอเค โอเค
銀霊孔雀だ。
เราได้เลยได้หยกเพิ่มไหมนะ โอเค ครบ100รอบไปจ้ะ แต่เศษปูมี เศษปูมี แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อ ตัวเลือก มีพวกนี้เหรอ ก็ไม่ค่อยต้องการนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปดูนี่กันก่อน ปู่ โอเค
ビビって。
เอ้ย อะไรวะ อ๋อ ตัวละคร
ふぬけはしねえタヌキのような赤
เรา เน้นอัพดาวก่อนนะเดี๋ยวอีพวกนี้เดี๋ยวผมไปเน้นเอา
息の仕方から教えてやるほど。
โอเค สักรอบไป เพื่อปู่สีดาวเราไม่ย่อท้อ
酒
โอเคได้แล้ว
富士クジャク。
นี่ใส่สุดเลยนะเนี่ย <laughs> ความชอบส่วนบุคคลเนี่ย
知ってるか、剣ってのは。
จัดไป3ดาว โอ้80เศษ เรามีเท่าไหร่ เรามีอยู่45ต้องสุ่มประมาณนิดหนึ่ง โอเค ถึงจะได้ ไป จัดไป แล้วเราสุ่มนี้เราก็ได้เศษเพิ่มได้ก็โอเคนะ
総隊長殿、いかがされます？
เรื่อยๆเรื่อยๆ
だから君と戦う余裕がある。
จัดไป ไอ้เสีย
国上天元妙。
โอ้ มึงไม่ตามหลอกของกูนะขนาดไอ้นี้นี่กูยังไม่มี กูยังต้องมีเหมือนกันได้อะ <laughs> โอเค เดี๋ยวพอก่อน หยุดหยุดหยุดก่อน หยุดก่อน จบแล้ว เริ่มจบแล้ว
芝式切羽法奥義。
敵は
โอ้ยได้เรื่อยๆแก
排除。
โอเค จับมา เขาไปยังเนาะ ดูแป๊บ
知ってるか、剣ってのは。万象一切怪人となせ友人じゃ。
โอ้ยังขาดอีก ปูให้ผมได้แล้วปู ฮัลโหล หมดเลยเนี่ย โน ไม่นะปู
ち、外したか。
頭ぶち抜くつもりだったのよ。
โถเศษก็ไม่มีแล้ว ไปลองเพื่อสีดาว หมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว
すいません。何、
อีกแล้วเหรอ
少し黙っていろと言ってる。
ให้ทำ 5ดาวไหมซูโฟ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว หมดเลยนะเนี่ย
ビビってんじゃねえよ。来い。
นับปู
相性一切怪人となせ。
เรียบร้อย
友人ジャック。
อย่างน้อยเราก็ประสบความสำเร็จของปู่สีดาวไปแล้วนะครับผมทุกคน <laughs> ก็ไม่รู้หวังคนมาจะเสียเยอะแบบผมหรือเปล่า แต่ว่าผมก็ได้มาแล้วโอเค ก็เป็นตัวที่อยู่ในเมตานะ จากผมไปดูเซิร์ฟ อื่นมาก็ประมาณนั้น เป็นตัวที่ skill หมูดี อ่ะ อันนี้ความชอบกูด้วย อ่ะ รู้เรื่อง ความชอบส่วนบุคคล โอเค ผมก็ไม่มีอะไรครับ ก็นานๆมาเปิดให้ทิ้งก็อย่างนี้ เวลาว่างผม ไงก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ นั่นก็ see you bye bye ฮู้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายจ้า <laughs>